เจ้ากาอุปถัมภ์ค้ำชูหลายอยู่บาดบ่ได้สั่งบาดซุมบิดาบ่ได้สั่งเลย เพราะว่า คันแม่นบ่สั่งผู้นี้ก็คือสิ ไปบอกว่าซั่นคิดว่า ซั่นนั้น บ่ได้สั่งเลยไปพิรุณจังว่า ไปจำพรรษาให้ได้ตัดสินใจไปให้ได้พุ่นแล้วล่ะ ไป บ่เห็นบ่ฮู้ บ่มีหยัง นั่นพรรษาหนึ่ง ประมาณ3 เดือนกว่าๆนี่ล่ะ พอดีพรรษาแล้วถ้าเฮาเมื่อได้กลับออกมา ถ้าพอดี โอ้ยมันสลายวันนั้นยังว่า คันมันไปบ่คันเป็นหนุ่มคือซุมื้อคือสิเฮาคือสิพ้อบ่เพราะว่าเฮา คันเฮาเจตนาบ่เห็นเด้อ เฮาเจตนาเนี่ย ถ้าเฮาบ่เจตนาเนี่ย คือสิเห็นบ่บัดนี้เฮาตั้งมรรคไว้โพด ตั้งมรรคไว้จน มันบ่เห็นน่ะ คันมันเห็นห้วยป่านนี้ท่านมาบูเนี่ยมันมากหลาย อาหารการกินบ่ทำมีแต่บ่อือ ก็ผู้นั้นก็บ่อือบ่อือบ่อือผู้ใดเครื่องเก็บนี่ก็เหลือเฟือเลยเด้แม่นบ่เขาผู้ใดทับพี่ก็เหลือเฟือเด้แต่ว่าก็แปลกอยู่ เฮาฉันอยู่เนี่ย บ่เบิด ยังขนาด2-3ทัพพีนี่ก็ยังบ่เบิด มหัศจรรย์อีหลี แต่หันมาบ่เห็น บ่ฝันบ่ฮอดฝันฝันบ่เกี่ยวทางแยกลงทางแยกเขาอีกจับด้วยแต่หังคืออยู่บ่เห็น เขาบ่เห็นซุมนั้น ถ้าส่วนบ่มาหัดมาหาเบานี่สงสัยญาติบ่ทันจะบ่เห็นมันสิเป็นของนิมิต นิมิตนิรมิต เป็นของนิรมิตของเขาเจ้า ให้เกิด คันจะไปทำนั่นอาจสิบ่มีก็บ่ได้แต่ว่ามาพิจารณาอยู่เอ๊ ของนิรมิต มันเป็นจังซี่บ่อยู่จังซี่ล่ะพี่นาอยู่จังซี่จังว่าว้า แต่ว่าคนพระทั้งหลายคือบ่อยาก เดินทางสายนี้แท้จังว่า ก็สิว่าบุญก็บ่ว่าบาปก็บ่ว่ากรรมก็บ่ว่า บ่ว่าเลย ก็สิบ่เห็นคิดว่าเท่านั้นล่ะจังได๋ก็บ่เห็นว่าคิดว่าอย่างเดียวบ่เนี่ยมันเป็นอัศจรรย์เลยว่า อัศจรรย์หลายหลาย จังว่าสักส่วน ผู้เขาเจ้า อยู่วัด ปฏิบัติจะเป็นหยังเขาเจ้าอยากให้แสดงโอ้เฮ็ดเอา เขาจะคู่เขาจะเห็นเฮ็ดเอา เฮ็ดจนผ่านอนุสก่อน ถ้าบ่ได้ผ่านอนุสก่อนมันไปบ่ได้ อนุหยังอนุกรรมฐานฌานบ่แม่นญาณอนุกรรมฐานฌาน เฮาตั้งมรรคไว้ปั๊บ ตั้งมรรคให้ถือมรรคให้ ถือมั่นตั้งมั่นในการในมรรค มรรคหยังล่ะ เฮาตั้งไว้ให้เดินไปตามมรรคนั่น บอกกับเจ้า จุดหมายปลายทางใส่บ่ฮู้ เอาตั้งไว้ ย่างไปหาจุดหมายปลายทางก็อยู่บอกกับเจ้าอยู่ บาดนี้กันถึงปั๊บ นั่นจุดหมายปลายทางอันแรก ถือว่า คันเฮาอยู่หันสู่หันแล้วก็มาพิจารณา ด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เห็นจังซี่ล่ะ เพิ่นเกิดจะเกิดปัญญาขึ้น เกิดเห็นคือ เป็นผู้ นักกรรมฐานคือเป็นผู้สอดรู้สอดเห็น นักท่าพิสูจน์ หาความจริง ตามคำสอนพระพุทธเจ้าคันได้เรียนก็บ่ได้เรียนก็บ่ฮู้ล่ะว่าซั่นดอก แต่ได้เรียนแด่มีต้น จังนี่บ้านวัดป่าเนี่ย ผู้ใหญ่เก่าก็เจ้าไปสอนพระ โอ้ยป่านนี้มันสอนบ่ได้ดอกมันลึงวัดแล้วว่าซั่นดอก9 ปี 10 ปีมันสอนบ่ได้ สอนได้อยู่เขาเจ้าบ่เอาบ่ตามบ่สอนดีกว่าแล้ว เขาก็ เรียนความรู้มาเขาก็เรียน พระพุทธเจ้าก็บอกบัญญัติไว้ว่า ให้ถือมั่นยึดมั่นได้ปัญญา เขียนมาเขาเอิ้นว่า พระพุทธเจ้าว่าให้เป็นให้ถืออุปนิสัย อุปนิสัยสี่อย่างนี่ให้ติด มันเป็นเรื่องใดเอาอุปนิสัยที่เราจะหลบ เจ้าก็ ไปบ่ได้คือพระสุภาพบางนึงนี่ อยากไปเบิ่ง วาดเบิ่งแววแล้วไปบ่ได้ <laughs> ไปบ่ได้ พระเจ้าก็เลยไปบ่ได้ดอกว่าจังดอก หลวงตาเนี่ยเขามาตั้งแต่3 เดือนอยู่วัด3 เดือนนั่นว่า3 เดือน 5 เดือนนี่ล่ะว่าบวชเดือน 7วันดอกเดือน 12เดือน 11พรรษานี้เราไปบ่เข้าวัดแต่ว่าสร้างวัดหลายว่าซั่นดอก สร้างแล้วก็บ่อยู่ มันเป็นหยังว่าซั่นเขาว่า คือว่า อดีตกิเลสเขาเกิด หนึ่ง ความ ปฏิบัติพระพุทธเจ้า เพิ่นบ่มีวัด มีวัดจักแห่งเพิ่นบ่สร้างจักแห่งพระพุทธเจ้าเพิ่น ตามประวัติเพิ่นว่าซั่นดอก เขาจะไปห่วงหยังวัดเพิ่น ห่วงบุญห่วงคุณ อันใดมันสิถึงเฮาอันใดเฮาสิฮู้อันใดเฮาสิเห็นเฮาได้เป็นหลักว่าซั่นดอก มันจึงหาความจริงเด้อ นักปฏิบัติต้องหาความจริงเป็นผู้สอดรู้สอดเห็น ว่าซั่นดอก วางไว้ซะส่วนนี้มันบ่ดีไปไสดอกว่าซั่น อันส่วนทางเขาจะเดินของประเภทของเฮาเนี่ย บุญคุณเนี่ยเฮาสิค่อยสิฮู้เฮาก็สิเห็นว่าซั่นดอก เฮาฮู้แล้ว เนี่ยว่าเฮาไปวัดภพแล้ว มันจะเป็นจังใด เขาต้องเบิ่งให้พิสูจน์ว่าซั่นว่าซั่นเลยว่า เขาบอกว่าจังเขาเจ้าหลายดอกเขาเจ้าบ่มัก แต่แถวบ้านแถวเมืองเขาก็บ่มักเด้ เขามักพัฒนาพุ่นน่ะ แต่บุญคุณบ่มีที่แล้วบัดนี้ เฮาสิ่งเฮาสิซอยเฮาบ่มี แต่ว่าจังว่ากะเจ้าก็ ไป พัฒนาไปเลยคือหลวงตามหาบัวละ เพิ่นก็ก่อสร้างไว้3วัดได้3วัด แต่ว่าเจ้าเฮานี่สร้างไว้4วัดสร้างด้วยตนเองเลย สร้างแล้วแต่บ่ได้อยู่บ่เกี่ยว เลย บ่หัวซา บ่ได้อยู่ก็ตาม ที่ห้างจะพังก็สร้างบ่เกี่ยวบางว่าก็เป็นใจบุญอยู่เด้โคกลาดเป็นใจบุญอยู่เด้เนี่ย ก็จบมา พาออกแรกประหยัดเฮาอยู่ อยากอยู่ ภาคกับบ้านล่ะแต่ว่าแถวบ้านบ่เห็นดี ก็เล่นหนี บาดนี้พระ รุ่นใหม่มาอยู่โอ้เขาจะให้ดีไป บ่ได้ฟ้องเขาเราทำลายเบิดว่าซั่นเฮาสิปากของข่อยจังได้ ปากของพระเจ้านี่ละว่า วัดให้ข่อยสร้าง บ่แม่นสร้างให้ข่อยเด้สร้างพระเจ้านี่ล่ะ เจ้าแจ๊กว่าซั่นดอก เจ้ารักษาตัวว่าซั่นดอก บอกบ่ได้ว่าซั่นญาติเอ้าบอกบ่ได้เขาขาเบิดตัวมันสิเบียงว่าซั่น เนี่ยระวังแต่เฮือนเฮาเดี๋ยวตอนบอกเนาะ แต่เขามาทำลายเฮาท่านปลายเรื่องของเจ้าเขาบ่เกี่ยวว่าซั่น นี่แหละ แต่ว่าก็ โคกลาด หวง เฮ็ด เพราะว่าชาวบ้านผู้ซอยเฮาก็หลาย หวงก็เฮ็ดเสร็จแล้ว นี่ มึงหวงกูดีวันนี้ได้ จะเป็นจะได้กุศลอยู่บ้านตะแบง บ่ได้สร้างแต่เขาเจ้าสร้างไว้ไปอยู่ เบิ่งคักๆหวยบ่เป็นแนวตัวนี้เปนึงอยู่หั่นหนี เจ้าปานนี้แล้ว บ้านนี้สร้างหกลาด ไปสร้างหกลาดนี่ใคร เพราะว่าที่ก็ที่ของบุคคล เขาท้าเทศวัด ก็ได้ศาลาได้กุฏ 7-8 หลังบ่ ห้องน้ำ2แต่ว่าผู้มาอยู่เขาเจ้าก็สร้างต่อ ดีอยู่ก็เป็นบุญเป็นคุณก็จะได้ดีอยู่ แต่ว่ามันจะจักจะเป็นบุญบ่เป็นบุญ นะบุญบ่เห็นตัว <laughs> นี่ไปว่ากันทับไปใส่ก็อยากได้บุญบ่ว่านี่ไปบ่อนใดอยากมี มารบ่หั่น แต่ว่าบ่ถึงศัตรูจะเป็นมาร มาบานบังเบียดเขาให้เป็นทุกข์ แต่ละพันละ แต่สิมา วันนี้ บ่อยู่ใช่แหละ แต่ว่ามาอยู่จังซี่บัดนี้ นี่ก็ อยู่ ทงนาตรงเทิง อยู่ทงนาบ่เฮ็ดได้กิน นี่ก็ที่เกี่ยวเป็นนาเลยเนี่ย บ้านนี้มันมีหลายบ่องเฮ็ด บ้านนี้เขาว่าปลูกปาล์มลูกสาว ปลูกเขาปลูก แต่ว่าอยู่เถิงก็บังเบียดอีกละ มาอยู่นี่ ว่าถือว่า กูอยู่ที่กู กูกินข้าวกูมันเกี่ยวหยังกับสูคันสูจะไปทานกูมาที่ กูรับแต่สูบ่อยากไปทานกูอยู่ไปอยู่มัน บ่ได้เกี่ยวกันนี่แหละมาถามมาเลขจังซี่ วางนึงโอ้เลขเขาสูงว่าสูแต่แห่งบ่บอก มาถามมีแต่ลูกหลานเขาบอกเขา โอ้หลายงวดอยู่แล้ว มานี่ มีแต่กิน บ่ไทย นั่นแหละสูว่าบ่เบิ่งห้องน้ำจักเที่ยวว่าซั่นเนาะ สะอาดบ่ห้องน้ำมันวางจังซี่นะบ่รู้จักเขางงๆอยู่บัดนี้ก็เลยไปซอย แก้ซอย ชาวบ้านทุกคน ก็เลยว่าการปฏิบัตินี่ มีจริงเด้บาปบุญ เท่านั้น บาปบุญคุณโทษมีจริงเด้สารพัดที่เขาจะว่า เอาว่าไปเมื่อเกี่ยว กูกินข้าวกู จูก็กินข้าวจูนอนเฮือนจูอันนี้กูกินข้าวกูนอนเฮือนกูว่าเลยไปก็เลยแล้วไป บ้านนี่อยากมากอย่างเนี่ยคันมาถามได้เลย กูกินข้าวกูตัว วางตรงนี้ พูดเท่านั้น ไปเรื่อยๆแล้วไป เนี่ยพี่น้อง ถ้ามีลูกมีหลาน บวชเข้ามาเดี๋ยวอยู่ถวัด ออกปฏิบัติให้เห็นตัวเห็นตัวเห็นตัวมันก่อน ถ้าเราเห็นเกินว่า ตั้งมั่นไว้ นั่นแหละ ตั้งมั่นตั้งสัจจาไว้ ลดกิเลสให้ได้ หลวงพ่อหลวงตามหาบัวว่ากิเลสกิเลสมันความเพลินแล้ว ลดกิเลสลดกิเลสหมู่จะเขากิเลสก็มี ของอัน พระนะหมู่จะเขากิเลส นี่กิเลสเป็นมันยังเรียกกิเลสด้วย <laughs> เอ้ยดอกว่าจะบวชดอกว่าจะนะ ได้เรียนหอดทำไหนร่างรายหอดทำเอก จังเขานาบุญนี่ได้ทำเอก เอาทำเอกได้บ่เฮยย่างผ่าน ถามไปเด้ คันย่างผ่านโอ้ยบ่เกี่ยวกันเด้อ สมัยผมเรียนเนี่ย อักขระทุกโต ต้องให้ถูกที่ถูกบ่อง ได้กับปากชัดเจน ผู้นี้ผมเรียนมาสนุก ก็บอกกับเจ้า บ้านนี้เรียนแล้วให้มันเกิดแก่ประโยชน์กับประโยชน์แก่เจ้าของ เพิ่นว่า เอาอยู่ทำตีไปแล้วว่าจะหลอกต้นมันอยู่ทำตี อยู่โทนต้นไม้หนึ่งสัญญาดองนาบุญดาวหนึ่งเบิ่งแล้วบอกมันมีหยัง อยู่หั่นเพิ่นคือเน้นหนักแท้ เขาบอกเท่านั้นว่า บางคนก็ว่าสอบไปเยอะ มันมีหยังรู้หั่นพอ ไปเบิ่งเอาไปพิสูจน์เอา ได้เว้า คันเว้าไปแล้วมันบอกมันเอิ้นว่าอวดคุณพิเศษที่บ่มีในตนมันเป็นอาบัติว่าซั่นล่ะบอกให้ มันเป็นอาบัติ เราก็ต้องพิสูจน์ตัวว่าซั่นล่ะพิสูจน์ตนเอง เจ้าก็ข้าวคือกันล่ะหวา แต่ว่าอยากให้ ทำละลายคือฟื้นฟู ศาสนาเฮา ฟื้นฟูศาสนาแล้วก็ซอยเจ้าของ บ่ว่าแต่ศาสนาเจ้าของมันยังซอยได้เด้ เจ้าของซอยเจ้าของ บาดบางคนก็สอนว่า เพื่อหยังว่าซั่นเพื่อสอนเจ้าของ ไปจังซี่ก็มีเด้เอาชนะเจ้าของ สอนเจ้าของสอนไหนสิได้เป็นธรรมรักษาอย่างสิ่งที่เป็นธรรม อันนั้นล่ะสอนเจ้าของว่าซั่นน่ะ บางซั่นเด้เฮ็ดจั่งใดเขาจะเป็นธรรม หนึ่งรักษาสัจจะ รักษาใจ อย่าให้ร้ายผู้อื่น แต่ว่าสอนผู้อื่นมันเป็นมีศัตรูที่สอนผู้อื่นบางคนว่าอยู่เด้ จะสอนผู้อื่นเด้อมันเพียง เขาสร้างศัตรูตัว สร้างศัตรูใจสร้างศัตรูใจ ยังเมื่อเขาบ่เชื่อ เขาก็อายเขา เป็นเนี่ย จังได๋เขาอยู่จักโห จักเขาอยู่บ่จักนิสัยคนบ่เชื่อนิสัยคนเชื่อบ่คนนั้นเด้โหจังได๋จะบ่จัก จังว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นแหลมเด้แหลม เอาใส่ได้ใส่นะโมตั้งแต่กูกูพุ่น พอมากูกุสันโธก็ได้เพิ่นกัดโปโคตรโบฮอดโคปโด บาดนี้ อาริยะเบโต อาริยะเบโตนี่จักเพิ่นนี่ต่างวางได้ยังบ่ทันฮู้เลย ใส่สามอาจารย์ นะโมนี่ นะโมตัสสะนี่ ตอนพระพุทธเจ้าว่าปราบมารไว้ดิปราบยักษ์เด้นะโมตัสสะนี่มีพระอินทร์กับพระฤาษี กับปิ่นพระพรหม กับพระฤาษีว่าพระพุทธเจ้ามีหลาย ฤทธิ์มาก สามารถปราบยักษ์บ่ให้กินคนได้บัดนี้คาถาพญายักษ์ก็จะลึกไปเด้บัด คาถา ขอพญานาคบ่ให้มาทำลายมนุษย์พระเจ้าดึกไว้เขาก็ได้เด้ ได้มาถ้ามันเป็นมานี่คันเฮาภาวนานี่ ส่วนมากมันสิมี มันมีพวกสำคัญมาหาอยู่ พวกวัดมาหาอยู่ คาถาพญานาคมี ถ้ามันเดือดมาแต่ว่า ตามตำนานก็ว่ามันจะมีอยู่เด้พญานาคสิมีลงมาอยู่เด้ มีมาอยู่ ไฟพระไรกันเขาเจ้าก็บอก พญาปากเข็ดเขาเจ้าก็บอก จะบอก แล้วพวกกันอยู่ สูงๆบ่ล่ะอยู่เขาบ่เห็นบ่ล่ะ พวกเทพ พระเจ้าเราว่ามาหาพระอินทร์พระพรหมบ่ล่ะมาบอก พญาปากเข็ดคือนั่น ไปภารการคืนนำนะมาคิดไปคิดว่าเอาแม่นนี่ได้ เรื่องเฮา วิปัสสนาจังซี่ก็ กรรมฐานจังซี่ ความจริงมีหลายแต่ว่ามัน โอ้ก็ดังหลายปีเนาะ ไปก็งอกงอกก็แงก จังว่าบอกว่านี่จะไปแล้วให้ได้คนที่เห็นยาก บอกกันนั่น พอไปจะนึง มันยังสิชวนกลับขึ้นหอยถอยหลังมันก็มีตั้งแต่ก็กลับก็งอกก็แงกเสียนอนป่านอนดงไป อยู่กับป่าดงไป บาดนี้แบบฝันเขาแปลเมตตาเปิดญาณ อันหนึ่ง คนว่าเปิดญาณเขามาบอกว่า อันนี้ มันเป็นของปอกกิ๊กตึงว่าซั่นเขาว่า